ไม่ใช่แฟนของหนังที่แบบ historical setting ย้อนยุคหนังประวัติศาสตร์ไม่ค่อยใช่จริตเท่าไหร่ ไม่ใช่แฟนหนังซอมบี้ทุกอย่างที่ดูไม่เข้ากันเลย เราจะมารีวิวซีรีส์ที่ชื่อว่า Kingdom สวัสดีค่ะอลิสอลิสทอเองนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในบรรยากาศใหม่ๆนะคะ ที่ร้านกาแฟนะคะ กับการรีวิวซีรีส์ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องออกตัวก่อนอื่นเลยนะคะ ว่าอลิสเนี่ยไม่ใช่แฟนหนังซอมบี้คือหนังซอมบี้ที่ดูก็จะเป็นแบบซอมบี้แลนด์ติดตลก ดู Warm Bodies หนังซอมบี้โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนังซอมบี้จริงๆฟังไม่เคยดูเลย แล้วก็ไม่ใช่แฟนของหนังที่แบบเป็น historical setting ก็คือไม่ค่อยดูหนังที่เป็นแนวแบบย้อนยุคหนังประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยฮะรู้สึกว่าไม่ค่อยใช่จริตเท่าไหร่ บางครั้งรู้สึกว่าแบบเราไม่สามารถ relate กับตัวละครได้เท่ากับซีรีส์ที่เป็นปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ส่วนตัวนะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ทุกอย่างที่ดูไม่เข้ากันเลย เราจะมารีวิวซีรีส์ที่ชื่อว่า Kingdom ตอนนี้นะคะออกซีซั่นสองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถชมได้ทาง Netflix นะคะ สิ่งที่ตัดสินใจดูเรื่องนี้เอาจริงๆนะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่มันออกซีซั่นแรกมาเนี่ย คือพูดถึงตอนนั้นก็กระแสดีมาก แล้วก็ทำให้เราอยากดูแต่ว่าเราข้ามผ่านความกลัวไม่ได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกสนใจเป็นพิเศษก็คือมันเป็น Original Netflix ของเกาหลีเรื่องแรก แล้วก็ได้ทุนสร้างเยอะมากคือ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญนี่คือต่อตอนนะ ไม่ใช่ต่อซีซั่นทั้งซีซั่นเพราะฉะนั้นคือมันเป็นเงินลงทุนมหาศาลกับเรื่องแรก เราก็ต้องติดตาม feedback อยู่แล้ว แล้วคือ feedback มันดีถึงขนาดว่ามีการประกาศสร้างซีซั่นสองออกมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์ดังๆ หลายๆซีรีส์อ่ะที่หลายคนรอซีซั่นสองอ่ะมันไม่ประกาศออกมานะ คือบางทีหลังจบไปแล้วหนึ่งปี หลังจบไปแล้วสองปี ก็คืออย่างเงียบก็คือบางทีก็หายไปเลยทั้งที่เรารู้สึกว่าเราชอบกับซีซั่นแรกแต่ในแง่ของรายได้ ในแง่ของกระแสมันอาจจะยังไม่มากพอที่จะทำให้สร้างต่อแต่เรื่องนี้คือประกาศสร้างซีซั่นสองต่อเลย เราก็รู้สึกว่าน่าสนใจ แถมยังมีการรายงานข่าวว่ามีนักแสดงคนนู้นคนนี้เข้ามาร่วมแจมในโปรเจกต์มากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ต้านแรงดังแรงกระแสของ Kingdom ไม่ไหวนะคะ ทีนี้พอเราเริ่มทำการหาข้อมูลเบื้องต้น เราก็พบว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันนำประวัติศาสตร์ของเกาหลี แล้วมาเติม ช่องโหว่บางอย่างที่มันหายไปแล้วมันสามารถเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ความสำคัญกับคนเขียนบทมากๆ แล้วก็ถูกใช้ในการ พี อาร์ เยอะมากๆนะคะ ก็คือคุณคิมอึนฮี เขามีผลงานดังๆเยอะนะ คืออย่างเรื่อง Signal อย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนเขียนแล้วก็ ตอนนี้ทุกคนก็รอซีซั่นสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของบทคือไว้ใจได้ และตัวเขาเองเนี่ยก็คือเป็นคนชอบเรื่องซอมบี้อยู่แล้ว มีการ research หาข้อมูลอยู่แล้วนะคะ โปรเจกต์นี้เองเขาก็เคยทำเป็น webcomic นะ แล้วก็เขียนเป็นโปรเจกต์เป็นซีรีส์ขึ้นมาเลยนะคะ ชื่อว่า The Kingdom of the Gods เพราะฉะนั้นเขาแค่หยิบอันเนี้ยมาขยายให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็สร้างจักรวาลของ Kingdom ขึ้นมา เขาก็ไป research เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ไปพบว่ามันมีบันทึกแห่งราชวงศ์โซซอน พูดถึงว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตคนมากมายภายใน สิบ วัน แล้วก็ลองมาคิดดูว่าเออคำว่าโรคระบาดที่มันไม่สามารถระบุได้เนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงกับซอมบี้ได้ไหม พอเอาไปเติมปุ๊บเออมันน่าเชื่อถืออะมันดูเป็นประวัติศาสตร์เกาหลีขึ้นมาได้จริงๆเลยนะคะ โดยที่เขาก็สร้างแบบมูลเหตุของเรื่องเดี๋ยวเราจะมาว่ากันเรื่องนั้นอีกที ในแง่ของผู้กำกับบ้างดีกว่า คือจริงๆตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดขายเหมือนกันนะคะ ผู้กำกับคือคุณคิมซองฮุน เคยกำกับเรื่อง The Tunnel มา A Hard Day มา อลิสไม่ได้ดูแต่กระแสที่เกาหลีเนี่ยก็ค่อนข้างดีพอสมควรเลย พอมาซีซั่นสองเขายังกำกับอยู่นะคะ อี พี เดียว อี พี แรก ที่เหลือเนี่ยมีผู้กำกับร่วมนะคะ คือคุณปาร์คอินเจเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต่างจากซีซั่นแรกก็คือเรื่องของผู้กำกับที่เพิ่มเข้ามาเป็นสองคนสำหรับตัวคนเดิมนะคะ คุณซองฮุนเนี่ยเขาก็พูดว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาเหมือนกันที่จะมีผู้กำกับสองคน แต่ลิสว่าส่วนหนึ่งเลยอ่ะเพราะโปรเจกต์มันใหญ่มาก คือจำนวนคนจำนวนซีน ความอลังการของซีซั่นสองที่มันเพิ่มขึ้นทำให้มันต้องมีผู้กำกับร่วมเข้ามานะคะนักแสดงทีมเดิม จูจีฮุนยังมาเหมือนเดิม แบดูนามาเหมือนเดิม สองคนนี้เราถือว่าเป็นดารา magnet สำหรับเรื่อง Kingdom ที่มีผลงานมีทั้งหนังมีทั้งซีรีส์ระดับฮอลลีวูด แต่ว่าตัวอื่นๆ นักแสดงคนอื่นๆที่อยู่ในเรื่อง ก็ถือว่ามีผลงานมาให้เราชมเรื่อยๆเช่นกัน ก็เรื่องของการแสดงเรื่องของความสามารถในการถ่ายทอดเราให้ รวมถึงเอ็กซ์ตร้าที่อยู่ในเรื่องที่ต้องเล่นเป็นซอมบี้อ่ะ เฮ้ย คือดีมาก ทุกคนเล่นแบบจริงมาก จริงบวกกับทีม art ทีมเอฟเฟกต์ที่มันทำให้แบบ คือเชื่อ คือกลัว คือเห็นเนื้อเห็นการกัดแล้วแบบทำจริง คือดูกลางคืนบางทีก็ไม่ work เหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่าน่ากลัวเหมือนกัน หรือแบบใครที่กินข้าวดูไปแล้วก็คือเห็นแบบเนื้อแบบ ew แหวะ อืม it's not okay too much แต่มันคือความจริงจังความใส่ใจที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันดูจริงมากๆ คือจริงในแง่ที่เราเชื่อในความเป็นซอมบี้และจริงในแง่ที่เอาไปใส่ในประวัติศาสตร์ และเราก็เชื่อว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ก็คือให้เลยสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มดูเหมือนอลิสนะคะ ก็คือสามารถดูต่อเนื่องได้เลยทั้งซีซั่นหนึ่งต่อซีซั่นสอง เรื่องราวมันต่อกันคือซีนท้ายของ อี พี สุดท้ายซีซั่นหนึ่งต่อกับ อี พี แรกของซีซั่นสองก็คือเชื่อมกันเป๊ะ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 ดูรวดเดียวได้เลยสองซีซั่นแต่ถ้าใครดูซีซั่นหนึ่งแล้วแล้วลืมไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนจบเป็นยังไงอยากปะติดปะต่อนะคะ ก็สามารถไปดูได้ใน Netflix นะคะเขามีทวนให้ wrap up สาม นาทีเท่านั้นเอง ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย สิ่งที่เกิดขึ้นใน อี พี แรก อลิสแยกเป็นส่วนๆแล้วกันเหมือนเป็น bullet point นะคะ อันแรกเลยก็คือแน่นอนเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นนะคะ กษัตริย์ป่วยไม่ให้ทุกคนเข้าเฝ้านะคะ ตัวมเหสีใหม่กำลังมีโอรส ทีนี้มาที่ตัวละครหลักของเราองค์รัชทายาทก็เลยจะต้องหนึ่งสืบหาความจริงเกี่ยวกับตัวพ่อของตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นสอง ทำตัวเองให้รอดจากการช่วงชิงราชสมบัติ และ สาม ด้วยความเป็นองค์รัชทายาทก็คือต้องช่วยเหลือประชาชน เอาจริงๆเราตามทั้งหมดเลย แล้วมันก็เกิดขึ้นกับการที่องค์รัชทายาทเองต้องเอาตัวรอดจากซอมบี้ นั่นคือความตื่นเต้นที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็น thriller ด้วยสืบสวนสอบสวนด้วยระหว่างทาง เราชอบแนวนั้นอยู่แล้ว เราก็เลยสามารถเผชิญกับความกลัวได้ แล้วก็ตามเส้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะ น่าสนใจมากๆ สิ่งที่ค้นพบในแต่ละ อี พี เรารู้สึกว่ามันค่อยๆทำให้เราแบบ เห็นภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นในในตัวราชวงศ์ในตัวสังคม ในตัวเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไง ค่อยๆผูกพันกับตัวละคร ค่อยๆค้นพบความจริงไปกับตัวองค์รัชทายาทพอมาต่อซีซั่นสองปุ๊บความจริงที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะบวกกับ เรื่องราวปมของแต่ละตัวว่าทำไมถึงทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นๆมันยิ่งเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยแบบนี้หรอแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆแบบนี้และนำไปสู่จุดเปลี่ยนของแต่ละตัวละครนะเรารู้สึกว่าทุก อี พี ของซีซั่นสองคือพีคมากมันจะมีความแบบเฮ้ยเล่นงี้เลยหรอเล่นอย่างนี้เลยหรอรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆนะคะรวมถึงสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือในแง่ของการ เริ่มอยากจะแก้แค้นแล้ว มันเริ่มมีปมมันเริ่มมีความมาคุที่เพิ่มขึ้นความโกรธแค้นที่มากขึ้นรวมถึงมันมีการกระตุ้นให้อยากเปิดโปงความจริงอันนี้ก็เป็นอีกคีย์หนึ่งที่น่าสนใจนะว่าพอเรารู้ความจริงทั้งหมดความแบบเน่าเฟะที่เกิดขึ้นแล้วแล้วเราอยากจะเปิดเผยเราจะทำได้ยังไงในเมื่อคนในสังคมคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เขาไม่เชื่อเราอันนี้เรารู้สึกว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาใส่มาได้น่าสนใจมากๆนะคะถามว่าทิ้งท้ายของซีซั่นสองมันมีอารมณ์ค้างเหมือนกับซีซั่นหนึ่งไหมสำหรับอลิสค้างกว่าไม่เกี่ยวกับว่าเราดูซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองรวดนะแต่เพราะว่ามันทิ้งด้วย หลายๆอย่างที่มันแก้มาแล้วแล้วมันเปิดประเด็นใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมพร้อมกับตัวละครใหม่ที่น่าสนใจ กว่าเดิมสำหรับเราเราก็เลยรู้สึกว่า ค้างอ่ะค้างมากๆค้างถึงขนาดว่าแบบไปตามข่าวเลยนะว่าตกลงซีซั่นสามจะสร้างไหมนะคะตัวผู้เขียนบทเขาก็บอกว่าจริงๆเขาวางไว้เป็นสิบซีซั่นเลยนะแต่ว่าพอถามว่าซีซั่นสามจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเขาก็บอกว่าต้องกลับไปดูว่า ซีซั่นสองเนี่ย success แค่ไหนแล้วก็เรื่องของทุนอย่างที่รู้นะว่าทุนสร้างมันเยอะมากๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาดูแบบ season by season เลยว่ามันจะสามารถสร้างภาคสามต่อไปได้หรือเปล่านะคะอลิสติดอยู่นิดนึงตอนที่จบซีซั่นหนึ่งอะเรามีความรู้สึกว่า ทำไมเขาไม่สร้างเป็นหนังไปเลยอะแบบสามชั่วโมงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเล่าทุกอย่างให้กระชับขึ้นแต่คำถามนี้หมดไปพอดูซีซั่นสองจบพบว่า ผู้เขียนบทคือเขาเขาเห็นโลกของ Kingdom ไว้ชัดเจนมากๆแล้วมันมีรายละเอียด ต่อคนต่อสถานการณ์ต่อสังคม ที่มันมากพอที่จะขยายไปเรื่อยๆอะค่ะ จนมันสามารถอย่างที่เขาบอกเนอะสร้างเป็นแบบ สิบ ซีซั่นเขาก็สามารถทำได้ เพราะว่าโลกของ Kingdom มันมันชัดเจนมาก แล้วมันก็มีความเป็นโลกที่เกิดขึ้นคู่ขนานแบบเราเราเชื่อว่ามันเคยเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆอะเพราะฉะนั้นนะคะก็รู้สึกว่า เออ เป็นแบบนี้แหละ แล้วให้เราติดตามไปเรื่อยๆอะแบบนี้คือสนุกสำหรับใครที่กลัว ซอมบี้ กลัวความมืด กลัวความเน่าเฟะของเลือดใดๆนะ เอาจริงๆ พอก้าวผ่านจุดนั้น ซีรีส์นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆ Kingdom แล้วก็ อาจจะติดงอมแงมเหมือนลิสก็ได้ เพราะว่าถ้ามีซีซั่นสามอลิสก็ไม่พลาดนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ก้าวผ่านความกลัวแล้วก็มาดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็คือ จำนวนตอนมันไม่เยอะ แล้วก็มันเพิ่งมีสองซีซั่นนะคะ ใครที่แบบจะไปตามให้เราไปตามเนาะ Walking Dead อย่างเงี้ยหรือว่าแบบ Game of Thrones คือพูดจริงๆตามไม่ไหวแล้ว คือตามไม่ทันแล้วจริงๆ คือแรงชักจูงมันไม่มากพอให้เราไปดูอะค่ะจำนวนตอนมันเยอะมาก เวลาเราก็ไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแบบอลิสนะคะ รู้สึกว่าไม่ทันแล้วตามซีรีส์คนอื่นไม่ทันแล้ว ก็มาดูเรื่องนี้ Kingdom แล้วคุณจะติดใจรอดูซีซั่นสามเหมือนกับอลิสค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ